โยจักขุมาโมหมะลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานะมามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยยานิโกธัมมทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิโมหัปปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิท โหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวอากอขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ โยจักขุมาโมหมะลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานะมามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยยานิโกธัมมทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิโมหัปปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิท โหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวอากอขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ